อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ อิสยาห์บทที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า และ หนึ่ง เธสะโลนิกาบทที่ สี่ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง อิสยาห์บทที่ สี่สิบเจ็ด บาบิโลนถูกเหยียดหยาม โอ้ธิดาพรหมจารีแห่งบาบิโลน จงลงไปและนั่งในผงคลี โอ้ธิดาเคลเดีย จงนั่งลงบนพื้นดินโดยไม่มีบัลลังก์ เพราะว่าคนจะไม่เรียกเจ้าอีกว่าแม่เนื้ออ่อน แม่เนื้อละเอียด จับโม่ข้าวและโม่แป้งสิ เปิดผ้าคลุมหน้าของเจ้าออกเสีย ถลกกระโปรงของเจ้าขึ้น เปิดขาของเจ้า จงลุยน้ำ จงลุยน้ำข้ามน้ำไป ความเปลือยเปล่าของเจ้าจะถูกเปิดออก และเขาจะเห็นความน่าอายของเจ้าด้วย เราจะแก้แค้นและจะไม่งดเว้นใครเลย พระผู้ไถ่ของพวกเรา พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพ ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล โอ้ธิดาของชาวเคลเดีย จงนั่งในความเงียบและเข้าไปในความมืด เพราะคนจะไม่เรียกเจ้าอีกว่านางพญาแห่งราชอาณาจักรทั้งหลาย เราเกลี้ยชนชาติของเรา เราทำให้มรดกของเราเป็นมลทิน เรามอบพวกเขาไว้ในมือของเจ้า แต่เจ้าไม่ได้แสดงความกรุณาต่อเขา เจ้าวางแอกอย่างหนักไว้บนบ่าของคนแก่ เจ้าพูดว่าข้าจะเป็นนางพญาตลอดไป เจ้าจึงไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้ เรื่องเหล่านี้ หรือจดจำบั้นปลายของเรื่องเหล่านี้ บัดนี้จงเชื่อฟังเรื่องนี้สิ เจ้าผู้รักษา เจ้าผู้รักความเพลิดเพลิน คือผู้นั่งอยู่อย่างมั่นคง ผู้คิดในใจของตนว่าข้านี่แหละ และไม่มีผู้อื่นอีก ข้าจะไม่นั่งเป็นแม่ม่าย หรือประสบกับการพลัดพรากจากลูก แต่ทั้งสองเรื่องนี้จะมาถึงเจ้าในนามในเวลาเดียวกันภายในวันเดียว คือการพลัดจากลูกและการเป็นแม่ม่ายนั้นจะมาถึงเจ้าอย่างเต็มขนาด ทั้งที่เจ้ามีวิทยาคมมากมาย และเจ้ามีเวทมนต์ที่ทรงอานุภาพอยู่มาก เจ้ารู้สึกมั่นคงในความอธรรมของเจ้า เจ้าว่าไม่มีใครเห็นข้า สติปัญญาของเจ้าและความรู้ของเจ้าทำให้เจ้าหลงไป และเจ้าจึงคิดในใจของเจ้าว่าข้านี่แหละ และไม่มีผู้อื่นอีก แต่สิ่งเลวร้ายจะมาถึงเจ้า ซึ่งจะมาปัดเป่ามันไปไม่ได้ ภัยพิบัติจะตกลงมาเหนือเจ้า ซึ่งเจ้าไม่สามารถหลบเลี่ยงและทำลายล้างจะมาถึงเจ้าอย่างฉับพลัน ซึ่งเจ้าไม่รู้อะไรเลย จงมั่น จงมั่นอยู่ในเวทมนต์ของเจ้าและในวิทยานิคมมากมายของเจ้า ซึ่งเจ้าเหนื่อยยากมาตั้งแต่สาวๆ บางทีเจ้าอาจทำสำเร็จ บางทีเจ้าจะทำให้สยองได้ เจ้าเหน็ดเหนื่อยกับที่ปรึกษามากมายของเจ้า ให้พวกที่แบ่งฟ้าสวรรค์และพวกที่เพ่งดูดวงดาว ยืนขึ้นและช่วยเจ้าให้รอด คือผู้บอกให้เจ้ารู้ในวัน ในวันขึ้นค่ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า นี่นะพวกเจ้า พวกเขาจะเป็นเหมือนตอข้าวไฟจะเผาผลาญเขาทั้งหลาย พวกเขาไม่สามารถช่วยกู้ตัวเขาเองจากพลังของเปลวไฟ ไม่มีถ่านที่ให้ใครอบอุ่น ไม่มีไฟที่ให้ใครผิง พวกที่เจ้าเหนื่อยยากด้วยจะเป็นเช่นนี้แก่เจ้า คือผู้ที่ขายหน้ากับเจ้าตั้งแต่สาวๆ แต่ละคนต่างพเนจรไปตามทางของพวกเขา ไม่มีใครจะช่วยกู้เจ้าได้ อิสยาห์บทที่ สี่สิบแปด พระเจ้าคือพระผู้สร้างและผู้ไถ่ จงฟังเรื่องนี้โอ้วงศ์วานของยาโคบผู้ที่คนเรียกด้วยนามของอิสราเอลและมาจากเชื้อสายของยูดาห์ผู้ได้ปฏิญาณในพระนามของพระยาเวห์และร้องขอต่อพระเจ้าของอิสราเอลแต่ไม่ใช่ด้วยความจริงหรือความชอบธรรม เพราะพวกเขาขนานนามของตัวเขาเองตามนครบริสุทธิ์และพึ่งพิงพระเจ้าของคนอิสราเอลพระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพ สิ่งที่ล่วงมานั้นได้ ได้แจ้งให้ทราบนานแล้วมันออกจากปากของเราและเราได้เล่าให้ฟังและทันใดนั้นเราได้ทำและมันก็เป็นไปตามนั้น เพราะเรารู้ว่าเจ้าดื้อด้านและคอของเจ้าเป็นเอ็นเล็กเหล็ก และหน้าผากของเจ้าเป็นทองเหลือง เราแจ้งต่อเจ้านานแล้วก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเราได้เล่าให้เจ้าฟังแล้วเกรงว่าเจ้าจะพูดว่ารูปเคารพของข้าทำเองรูปแกะสลักและรูปโลหะของข้า บัญชา บัญชามันมา เจ้าได้ยินแล้วจงดูสิ่งทั้งหมดนี้ จงดูสิ่งทั้งหมดนี้แล้วเจ้าจะไม่แจ้งให้ทราบด้วยหรือตั้งแต่นี้ไปเราจะ เล่าสิ่งใหม่ให้เจ้าฟังเป็นสิ่งที่ลึกลับที่เจ้าไม่รู้ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาในเวลานี้ไม่ใช่นานแล้วและก่อนนี้ และก่อนวันนี้เจ้าไม่เคยได้ยินเกรงว่าเจ้าจะพูดว่านี่แน่เรารู้แล้ว เออเจ้าไม่เคยได้ยินเออเจ้าไม่เคยรู้เออตั้ง ตั้งแต่นานมาแล้วหูของเจ้ายังไม่ได้ยิน เพราะเรารู้ว่าเจ้าจะประพฤติการทรยศอย่างยิ่งและ รู้ว่าเขาเรียกเจ้าว่ากบฏตั้งแต่เกิด เรากั้นความขี้ของเราของเราไว้เพื่อเห็นแก่ เรากั้นความขี้ของเราไว้เพื่อเห็นแก่นามของเราเราจะระงับไว้ให้เจ้าเพื่อเห็นแก่การสรรเสริญเราเพื่อเราจะไม่ตัดเจ้าออกไปเสียดูสิเราได้ถลุงเจ้าแล้วแต่ไม่เหมือน แต่ไม่เหมือนเงินเราได้เห็นทดสอบเจ้าในเตาของความทุกข์ยาก เราทำเช่นนั้นเพราะเห็นแก่เราเองเพราะเห็นแก่ เราเองเพราะว่านามของเราจะถูกเหยียดหยามได้อย่างไร แต่สง่าราศีของเรานั้นเราจะไม่ให้ผู้อื่นจงฟังเราโอยาโคบอิสราเอลผู้ซึ่งเราเรียกเราคือผู้นั้นเราเป็นเบื้องต้น และเราเป็นเบื้องปลาย เออ มือของเราได้วางรากฐานแผ่นดินโลกและมือของเราได้กางฟ้าสวรรค์ออก เมื่อเราเรียกมันมันก็ยืนขึ้นด้วยกัน เจ้าทั้งหมดจงชุมนุมกันจงฟังในท่ามกลางพวกนั้นใครได้ประกาศสิ่งเหล่านี้ พระยาเวห์ทรงเรียกรักเขา พระยาเวห์ทรงรักเขา เขาจะทำสิ่งที่พระองค์ทรงชื่น ทรงชื่นชอบต่อบาบิโลน และแขนของเขาจะต่อสู้ชาวเคลเดีย เรา เราคือเราเองที่ได้พูดเรายังได้เรียกเขา เรานำเขามาและเขาจะจำเริญในทางของเขา จงเข้ามาใกล้เราจงฟังเรื่องเราตั้งแต่เริ่มแรกเราไม่ได้พูดในที่ลี้ลับ ตั้งแต่มันเกิดมาเราอยู่ที่นั่นแล้ว และบัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าทรงใช้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระวิญญาณของพระองค์ พระยาเวห์พระผู้ไถ่ของท่านองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้สั่งสอนเจ้าเพื่อประโยชน์ของเจ้าผู้นำเจ้าในทางที่เจ้าควรไป และเจ้าเชื่อฟังบัญญัติของเรา แล้วความสมบูรณ์พูนสุขของเจ้าจะเป็นเหมือนน้ำเหมือนแม่น้ำ และความชอบธรรมของเจ้าจะเหมือนคลื่นทะเล ลูกหลานของเจ้าจะเป็นเหมือนทรายและเชื้อสายของเจ้าเหมือนเม็ดทราย ชื่อของเขาจะไม่ถูกตัดออก หรือถูกทำลายเสียจากหน้าเรา จงออกจากบาบิโลนจงหนีไปจากพวกเคลเดียจงประกาศเรื่องนี้ด้วยเสียงโห่ร้อง ชื่นบานจงเล่าให้ฟัง จงส่งมันไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกว่าพระยาเวห์ทรงไถ่ยาโคบผู้รับใช้ของพระองค์แล้ว เมื่อพระองค์ทรงนำพวกเขาไปทางทะเลทรายเขาก็ไม่กระหาย พระองค์ทรงทำให้น้ำไหลจากศิลาเพื่อเขา พระองค์ทรงแยกหินและน้ำทะลักออกมา พระยาเวห์ตรัสว่าไม่มีสันติสุขแก่คนอธรรม อิสยาห์บทที่สี่สิบเก้า ภารกิจของผู้รับใช้ โอ้แผ่นดินชายทะเลจงฟังข้าพเจ้าชนชาติทั้งหลายที่อยู่ไกล จงตั้งใจฟังพระยาเวห์ทรงเรียกข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์พระองค์ทรงตั้งชื่อข้าพเจ้าตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาของข้าข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้ปากของข้าพเจ้าเหมือนดาบคม องค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในร่มเงา พระหัตถ์ของพระองค์จะ พระองค์จะทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นลูกศรขัดมัน พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในแหล่งแหล่งของพระองค์ และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าผู้รับใช้ของเราอิสราอิสราเอลผู้ซึ่งเราจะสำแดงศักดิ์ศรีของเราเอง แต่ข้าพเจ้า เองกล่าวว่าข้าพเจ้าเหนื่อยเปล่าข้าพเจ้า เปลืองแรงของตัวเองเสียเปล่าและอนิจจัง แต่แน่ละ สิ่งที่เราเป็นของข้าพเจ้านั้นอยู่กับพระยาเวห์และค่าตอบแทนของพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าของข้าพเจ้า และบัดนี้พระยาเวห์ตรัสคือพระองค์ผู้ทรงปั้นข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์และให้เป็นผู้รับใช้ ของพระองค์เพื่อนำยาโคบกลับมาหาพระองค์และเพื่อรวบรวมอิสราเอลมายังพระองค์ และเพราะข้าพเจ้าได้รับเกียรติในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และพระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ซึ่งเจ้าจะเป็นผู้รับใช้ของเราเพื่อเจ้ายกเผ่าทั้งหลายของยาโคบขึ้น และเพื่อให้อิสราเอลที่เหลือกลับสู่สภาพดีขึ้นดูจะเป็นการเล็กน้อยเกินไปเราจะให้เจ้าเป็นความสว่าง แก่บรรดาประชาชาติและเพื่อความรอดของเราจะไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พระยาเวห์และผู้ไถ่และองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสกับผู้ถูกดูหมิ่นและถูกประชาชาติรังเกียจคือ คนใช้ของบรรดาผู้ครอบครองว่ากษัตริย์ทั้งหลายของ มองดูแล้วจะยืน ยืนขึ้นและพวกเจ้านายจะกราบลงด้วยตัวเองเพราะเหตุนี้พระยาเวห์ผู้สัตย์ผู้สัตย์จริงองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลผู้ใดเลือกสรรเจ้า การทรงนำชาวสิโยนกลับสู่บ้านเกิดพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าในเวลาโปรดปราน เราได้ตอบเจ้าแล้วในวันแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้า เราได้ดูแลเจ้าและมอบเจ้าไว้ให้เป็นพันธสัญญาของชนชาติเพื่อฟื้นฟูแผ่นดินเพื่อแบ่งที่ร้างเปล่าให้เป็นมรดก และเพื่อกล่าวกับพวกถูกจำจองว่าจงออกมากล่าวกับพวกที่อยู่ในความมืดว่าจงเผยตัว พวกเขาจะเลี้ยงชีพตามทางและที่เลี้ยงดูของพวกเขาจะอยู่ตามที่สูง สูงโล้นทุกแห่ง เขาทั้งหลายจะไม่หิวหรือกระหายความร้อนของเขาแผดเผา หรือดวงอาทิตย์จะไม่ทำลายเขา เพราะพระองค์ผู้ทรงสงสารพวกเขาจะทรงนำพวกเขา และนำพวกเขาไปยังน้ำพุ เราจะปรับภูเขาของทุกแห่งของเราให้เป็นทางเดินและทางหลวง ทั้งหลายของเราจะถูกยกให้สูง นี่เนี่ยพวกเขาเหล่านี้จะมาจากเมืองไกลและดูสิเหล่านี้มาจากเหนือและจากตะวันตก และเหล่านี้มาจากแผ่นดินซีนิม โอ้ฟ้าสวรรค์จงเปล่งเสียงชื่นบานและแผ่นดินโลกจงชื่นบาน ยินดีเถิดโอ้ภูเขาเอ๋ยจงร้องด้วยความเปรมปรี เพราะพระยาเวห์ได้ทรงปลอบโยนชนชาติของพระองค์แล้วและทรงสงสาร คนของพระองค์ที่ถูกข่มใจ แต่ที่ซีโยนกล่าวว่าพระยาเวห์ ได้ทรงละทิ้งข้าแล้วและองค์เจ้านายทรงลืมข้าเสียแล้ว ผู้หญิงจะลืมบุตรของนางที่ยังกินนมอยู่และไม่สงสารบุตรจากครรภ์ของนางได้หรือ และถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะลืมได้แต่เราจะไม่ลืมเจ้า ดูสิเราได้สลักเจ้าไว้บนแผ่นดิน บนฝ่ามือของเรากำแพงเมืองของเจ้าอยู่ ต่อหน้าเราเสมอบรรดาบุตรของเจ้าจะรีบมาแต่พวกผู้ทำลายเจ้าจะจากไปและพวกที่ทำให้เจ้าถูกร้างก็ออกไปจากเจ้า จงเงยตาขึ้นและมองไปรอบๆเขาทั้งหมด เขาทั้งหลายชุมนุมกันและพวกเขามายังเจ้าพระยาเวห์ตรัสว่าตราบใดที่เราเองมีชีวิตอยู่ เจ้าจะสวมพวกเขาทุกคนเหมือนเครื่องประดับ เจ้าจะผูกพวกเขาไว้อย่างเจ้าสาวประดับอาภรณ์ แม้ที่ทิ้งร้างและสิ่งที่ ร้างเปล่าของเจ้าและแผ่นดินที่ถูกทำลายของเจ้าน่ะบัดนี้เจ้าจะแคบเกินไปสำหรับผู้ที่อาศัยและพวกที่กลืนกินเจ้าจะอยู่ห่างไกล ลูกๆที่เกิดมาเจ้าถูกในใจของเจ้าเสียลูก ลูกๆที่เกิดยามเจ้าทุกข์ใจจากการเสียลูก จะพูดที่หูของเจ้าอีกว่าที่นี่แคบเกินสำหรับฉันแล้วจงหาที่กว้างขึ้นให้ฉันอยู่ แล้วเจ้าจะพูดในใจของ ของเจ้าว่าใครหนอได้คลอดคนที่ เหล่านี้ให้ข้า ให้ข้าข้าทุกข์ระทมเพราะเสียลูกและเป็นหมัน ถูกกวาดต้อนเป็นเชลยและถูกขับไล่แต่ใครกันหนอชุบเลี้ยงคนเหล่านี้นี่แหละข้าถูกทิ้งไว้แต่ลำพังแล้วคนเหล่านี้มาจากไหนกัน พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าดูสิ เราจะยกมือของเขากวักบรรดาประชาชาติและชูชูธงสัญญาณของเราต่อชนชาติทั้งหลายแล้วพวกเขาจะอุ้มบรรดาบุตรของเขาเข้ามาในอ้อมอ้อม อ้อมอก และจะแบกบรรดาบุตรหญิงของเจ้ามาบนบ่า กษัตริย์ทั้งหลายจะเป็นพ่อเลี้ยงของเจ้าและบรรดาพระราชธิดาของท่านเหล่านั้นจะเป็นแม่นมของเจ้าพวกเขาจะก้มลงดินและกราบเจ้าและจะเลียผงธุลีที่เท้าของเจ้าและเจ้าจะรู้ว่าเขาเองคือยาเวห์บรรดาผู้รอคอยเขาจะไม่อับอาย จะเอาเหยื่อไปจากนักรบได้หรือและจะช่วยเชลยของผู้กดขี่ให้หลุดได้หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าแน่นอนแม้แต่เชลยของผู้มีกำลังจะต้องถูกเอาไป และเหยื่อของผู้น่ากลัวก็จะต้องช่วยให้หลุด เพราะเราเองจะต่อสู้กับ กับผู้ต่อสู้เจ้าและเราเองจะช่วยบุตรทั้งหลายของเจ้าให้รอด เราจะให้ผู้ ให้พวกบีบบังคับเจ้ากินเนื้อของตนเองและเขาจะเมาโลหิตของเขาเองเหมือนเมาเหล้าองุ่นแล้วมนุษย์ทุกคนจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์เป็น เป็นพระผู้ช่วยของเจ้าและเป็นพระผู้ไถ่ของเจ้าองค์อานุภาพของยาโคบ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่สี่ ชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายในที่สุดในที่สุดนี้เนื่องจากเราได้สอนท่านถึงวิธีดำเนินชีวิตซึ่งจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและท่านดำเนินอย่างนั้นอยู่แล้วเราจึงขอวิงวอนและเตือนสติท่านในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าจงดำเนินให้ดียิ่งขึ้นอีก เพราะพวกท่านทราบคำแนะนำซึ่งเรา ได้ให้ไว้กับท่านในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือให้พวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์คือให้เว้นจากการล่วงประเวณีขอให้ท่านทุกคนรู้จักบังคับร่างกายของตนในทางบริสุทธิ์และในทางที่มีเกียรติไม่ใช่ราคะตัณหาเหมือนอย่างคนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้า อย่าละอย่าล่วงเกินและทำต่อผิดต่อพี่น้องในเรื่องนี้เลยเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ทรงลงโทษคนที่ทำผิดอย่างนั้นเหมือนอย่างที่เราได้เตือนสอนและบอกไว้ก่อนแล้ว เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราให้เป็นคนลามกและทรงเรียกให้เป็นคนบริสุทธิ์เหตุฉะนั้นคนที่ปฏิเสธคำสอนนี้ไม่ได้ปฏิเสธมนุษย์เท่านั้น แต่ได้ปฏิเสธพระเจ้าผู้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์ให้แก่ท่าน ส่วนเรื่องการรักพี่น้องนั้นไม่จำเป็นที่จะ ให้ใครเขียนถึงพวกท่านอีก เพราะพระเจ้าทรงสอนท่านเองให้รักกันอยู่แล้วความจริงท่านได้ประพฤติต่อพี่น้องทุกคน ทั่วแคว้นมาซิโดเนียเช่นนั้นอยู่แต่พี่น้องทั้งหลายขอให้พวกท่าน นี้มากขึ้นอีก และจงตั้งเป้าว่าจะ อยู่อย่างสงบและทำธุรกิจส่วนตัวของคนของตนและทำงานด้วยมือของตนเองเหมือนอย่างที่เรากำชับท่านแล้ว พวกท่านจะได้รับ พวกท่านจะได้เป็นที่นับถือของคนภายนอกและไม่ต้องรบกวนใครเลย การเสด็จกลับมาของพระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องทั้งหลายเราไม่อยากให้ท่านขาดความเข้าใจเรื่องคนที่ล่วงหลับล่วงหลับไปแล้วและ เมื่อท่านไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูพระเยซูสิ้นพระชนม์และคืนพระชนม์แล้วพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้น นั้นมากับพระองค์ และพระวจนะของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าขอ เราขอบอกพวกท่านข้อนี้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่และคอย องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจะไม่ล่วงหน้าไปและ ไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้ว คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยลำดับ ดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของ หัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียง แตรของพระเจ้าและทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเรายังมีชีวิต พวกเรายังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะ ได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าใน ฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับพระองค์ผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง อาเมน